สิบหก ปีที่รอคอย วินาทีพบหน้าแม่ลูกยังคงทำตัวไม่ถูก เพราะนี่คือครั้งแรกที่ได้เจอกันหลังพลัดพราก นี่คือเรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ของฝ้ายค่ะ ลูกนอกคอกคือคำที่เธอได้ยินมาตลอดชีวิต คำที่ไม่ใช่แค่เจ็บ แต่มันฝังลึกลงไปข้างใน ฝ้ายเติบโตมากับครอบครัวที่รอบข้างมีแต่ผู้ชายค่ะ เธอบอกมักจะถูกล้อเลียนสนุกปากว่าเธอไม่มีแม่ และโดนดูถูกว่าเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะถูกมองว่าด้อยกว่าเสมอ ทุกครั้งที่เหนื่อย เธอได้แต่โหยหาอ้อมกอดที่ไม่เคยสัมผัส ความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรี ได้แต่วางมันเอาไว้ และใช้ชีวิตหาเงินจุนเจือตัวเองและครอบครัว จุดเริ่มต้นการตามหา คือมีใบเกิดและรูปแม่เพียงหนึ่งใบ โชคดีที่ยังมีเลข สิบสาม หลักของแม่ ทำให้เราสามารถเช็คข้อมูลไปต่อได้ ทีมงานลงพื้นที่อบต.วังกระโจม จังหวัดนครนายกค่ะ แต่เรากลับได้คำตอบว่าบ้านหลังที่แม่อยู่ติดโควิดกันยกหลัง เมื่อมีโควิดขั้นกลาง เราจึงทำได้แค่โทรติดต่อแม่ของฝ้าย คำตอบที่ได้คือ เธอยืนยันว่าฝ้ายคือลูกสาวคนโต และเธอเองก็พยายามตามหาและเฝ้าดูชีวิตของลูกผ่านเฟซบุ๊กของแฟนเก่าอยู่เรื่อยๆ ไม่คิดว่าลูกจะเป็นฝ่ายตามหาในวันนี้ เมื่อทุกอย่างลงตัว ทีมงานจึงพาแม่มาเซอร์ไพรส์ฝ้าย โดยให้แม่แอบอยู่ในห้องแห่งความลับ เมื่อฝ้ายมาถึง ทีมงานจึงแกล้งบอกเธอว่าแม่ไม่สามารถมาได้ เธอยิ้มนิดๆ พร้อมในตาที่แอบผิดหวัง แต่สุดท้ายแม่ก็โผล่มาโอบกอดลูกจากด้านหลัง สิบหก ปีที่รอคอย นี่คือครั้งแรกที่ได้เจอกันหลังพลัดพราก แม่ลูกยังคงทำตัวไม่ถูก ชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวเพราะไร้ที่พึ่งทางใจ วันนี้ฝ้ายสามารถบอกคนอื่นได้เต็มปากแล้วว่าเธอมีแม่แล้วนะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร
ภารกิจการตามหาแม่ให้ฝ้ายยังคงเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่จบอย่าง happy ending ค่ะ และยังคงตราตรึงในใจอีเต้ยอีจันตลอดมาค่ะ
จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้า คอย ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้